สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทริปนี้ปักหมุดเที่ยวสเปน โดยการบินมาลงที่มาลาก้าแล้วก็เช่ารถเที่ยวกันนะคะ เรามาอยู่หลายวันค่ะ อยู่หลายวันเลย วันนี้เราจะมีการเช่ารถแล้วก็พาเที่ยวดูภูมิประเทศของสเปนนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน ส่วนมากสเปนก็มีแต่ ภูเขา
Folgen Sie der Route für 3 Kilometer.
โอบล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ แต่เป็นเมืองที่มีชายทะเลสวยงามมาก ตั้งอยู่ในแคว้นอันดาลูเซีย ทางตอนใต้ของสเปนค่ะ ทะเลสวยงาม ภูเขาก็เยอะ ภูมิอากาศช่วงนี้นะคะ อากาศจะเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาอากาศจะอบอุ่น ไม่ร้อนมากค่ะ ประมาณ 19 องศา ประมาณนี้ แล้วก็ 8 เดือนที่เหลือก็จะเป็นฤดูร้อนทั้งหมดค่ะ ร้อนถึงร้อนมากนะคะ แห้งแล้งด้วย เรามาในช่วงระยะเดือนธันวา อากาศก็ยังโอเคอยู่ ยังเย็นอยู่ ยังไม่ร้อนมากนะคะ มาลาก้านี้เป็นเมืองของจิตรกรขึ้นชื่อคนหนึ่งนะคะ ชื่อปิกัสโซ จิตรกรเอกของโลกเลยนะคะ มาลาก้าเขาใช้ภาษาก็ส่วนมากก็จะเป็นภาษาสเปน ภาษาอังกฤษส่วนมาก ภาษาอังกฤษเยอะ ภาษาเยอรมันก็ไม่ค่อยมาก วันนี้เราวางแผนเที่ยวโดยการนำเที่ยวชมทิวทัศน์ข้างๆ ดูว่าธรรมชาติเขาจะเป็นยังไง แต่ส่วนมากก็มีภูเขา ภูเขาหิน ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ล้อมไปด้วยภูเขา น้ำทะเลก็สวยงามมาก เป็นทะเลที่สวยงามมาก แต่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศยังหนาวอยู่ ยังนั่นอยู่ อากาศน้ำก็จะเย็นค่ะ
Nach 600 Metern nehmen Sie die zweite Ausfahrt im Kreisverkehr.
น้ำก็จะเย็นมาก ก็คือลงแช่ไม่ได้เลย เดินแค่นิดหน่อยก็ทำให้ป่วยแล้ว อากาศเย็นค่ะ กลางคืนก็จะยิ่
Nach 400 Metern nehmen Sie die zweite Ausfahrt im Kreisverkehr.
งเย็นค่ะ ส่วนมากสเปนก็จะไม่อากาศไม่ค่อยแปรปรวนนะคะ อากาศจะอบอุ่นกับร้อนซะมากกว่าค่ะ แต่ดูสิคะ ภูเขาเป็นภูเขาหิน หินซะเป็น ส่วนใหญ่
Nehmen Sie die zweite Ausfahrt.
แล้วก็ทำการเกษตรโดยการทำขั้นบันได ไม่มีต้นไม้ใหญ่สีเขียวเลยนะคะ มองไปแล้วก็รู้สึกว่า แห้งแล้ง ในช่วงนี้ สเปนสวยไหมก็สวยนะคะ ถ้ามาเที่ยวแต่ให้มาอยู่เลยเนี่ยก็ไม่อยากมา ตอนนี้เราก็มาไกล มากเลย จำชื่อเมืองไม่ได้แล้ว มันมองไม่ทันนะคะ ว่าชื่อเมืองอะไร เห็นไหมส่วนมากก็จะเป็นอากาศที่ แดดร้อน ร้อนถึงร้อนจัด เขาจะพากันมาแต่เช้าเลยนะคะ
Nach 700 Metern nehmen Sie die erste Ausfahrt im Kreisverkehr.
ก็จะขับรถไปเรื่อยๆชมวิวไป เรื่อยๆสำหรับวันนี้เราอยากดูให้มันทั่วว่า ให้มันกว้างๆหน่อยว่า
Genug?
No, dann normal.
มีลักษณะยังไง
Das Haus ist so hässlich.
วันต่อไปก็จะไปเที่ยว ทะเลกัน
Direkt vor dem.
อืม
แล้วก็จะไปเดินในเมืองสักหน่อยประมาณนี้ เพราะว่าที่พักมันก็อยู่ใกล้กับ
Nach 300 Metern nehmen Sie die erste Ausfahrt im Kreisverkehr.
ชายทะเล พัก โรงแรมที่ติดชายทะเลนะคะ มองดูสิคะเพื่อนๆ
Jetzt hast du besser.
ก็จะ เป็นภูเขา
Jetzt toll. Warte mal.
ล้อมรอบไปด้วย อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นทะเลกว้างใหญ่ไพศาลสวยงามมากค่ะ
Jetzt kannst du fahren. Jetzt kann ich hier wieder nicht hingehen.
ตอนนี้กำลังเที่ยงวัน
Schade, kein Parkplatz.
อากาศร้อนก็ไม่ได้แวะพัก
Toll. Das ist geplant.
ที่ไหนนะคะ จะไปแวะอีกนู่นท้ายๆ
Nehmen Sie die erste Ausfahrt.
ไปอีกสักพักหนึ่งก็จะไปแวะดู
Siehst du, jetzt kannst du wieder.
เดินดูภูเขาแถวนั้น แล้วก็
ชมทิวทัศน์ของ
จะไปเยี่ยมคน
ภูมิประเทศของประเทศสเปน
ไอซ์แลนด์ที่เพื่อนเขารู้จักนะคะ
นะคะ
ไอซ์แลนด์
มากก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน
เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะไอซ์แลนด์หนาว เขามาอยู่ที่นี่ถึง 15 ปีแล้วนะคะ
เขาหัวโล้นมีแต่ไม่มีต้นไม้แห้งแล้ง
แต่
เราเดินทางด้วยทางด่วน
สามีเขาเสียชีวิตก็เลยจะต้องกลับ
ลอดใต้อุโมงค์
คนเดียวเพราะเหลือยายก็อายุเยอะแล้ว
ไปเรื่อยๆก็ส่วนมากก็เป็นภูเขา
ก็อายุ 60-70 แล้ว
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ดูสิคะ ภูเขาเป็นภูเขาหินทั้งนั้นเลยไม่เหมือนภูเขา
ไม่มีต้นไม้เลยมีหญ้า
ถ้าเป็นภูเขาและมีต้นไม้มันก็โอเคอยู่
น้อย เขาบอกว่าน้ำส่วนมากก็
นี่ภูเขาหินทั้งนั้นเลยไม่ได้มีการ
นำน้ำทะเลมา
เพาะปลูกอะไรนะคะ
การเป็นน้ำจืด
ตรงนี้ สเปน ทางภาคใต้ของสเปนนะคะ
ก็จะปลูก ผลไม้ตามไหล่เขา ทำเป็นขั้นบันได
ก็อากาศก็คล้ายๆเมืองไทย อากาศร้อน
ตอนนี้อากาศส่วนมากก็จะเป็นอากาศ
ชาว ต่างชาตินักท่องเที่ยวที่เขาไม่อยากไปไกลบ้านอย่างเยอรมันก็เยอะนะคะมีคนมาซื้อบ้านที่นี่
ร้อนเหมือนร้อนเรา ทางใต้ของ สเปนนะ
ก็เยอะ มาพักอาศัยที่นี่ นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่ก็ถึงแล้ว ถึงที่ บ้านของคนที่ ไอซ์แลนด์นะคะ ที่มาซื้อแล้วก็ พักอยู่ที่นี่เตรียมจะขายแล้วนะคะ ดูบ้านเขานะคะ นี่ไม่ใช่ค่ะบ้านเพื่อนบ้านเขา นี่ก็คุณตาอยู่คนเดียว นี่บ้านเขา มีสระน้ำเล็กๆไว้ ว่ายกันสองผัวเมีย แต่ตอนนี้สามีเขาเสียไป เกือบปีแล้วยังขายบ้านไม่ได้เลยค่ะ ก็มีป่าล้อมรอบ ถ้าอยู่คนเดียวก็น่ากลัวนะคะ เป็นอะไรกลางค่ำกลางคืนก็คงลำบาก มีแต่ความแห้งแล้ง มีแต่ป่า ใช่อยู่ธรรมชาตินะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ธรรมชาติ ถ้าอยู่คนเดียวโดดโดดโดดเดี่ยวแบบนี้ ดูสิคะ เงียบสงบ มองไปข้างหลังก็ภูเขา ข้างๆก็ภูเขา กว่าจะเข้าไปในเมืองได้ก็ หลายกิโล ไม่ได้มีต้องขับรถยนต์อย่างเดียว ไม่ได้มีรถบัสรถไฟอะไรนะคะ นี่แถวนี้นะคะ เขามาอยู่ได้ยังไงตั้ง 15 ปี ตอนนั้นมีสามี ตอนนี้สามีเสียชีวิตแล้ว แกก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ก็ประกาศขายบ้าน เพื่อนเขาก็พากันมาดูกันนะคะ สเปน แห้งแล้ง ดูสิคะ แห้งแล้ง อากาศแห้งแล้งช่วงนี้นะ ฝนก็ไม่ค่อยตกค่ะ